สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง story นะฮะที่เป็นวันเกิดลูกชายของผมเองนะฮะแล้วผมก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆรปภและก็แม่บ้านที่คอนโดผมนะครับเป็นของขวัญชิ้นอะไรแล้วก็เป็นแบบไหนยังไงก็ตามรับชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับเรา กำลังจะไปหาพี่ๆรปภกันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นวันเกิด ลูกชายของผมนะแล้วก็ พี่ๆรปภก็ เออเห็นตั้งแต่เด็กแล้วอะ นี่ ผมเอามาให้
หมายถึง
อันนี้ให้นะฮะอันนี้ให้เลย
สมเด็จด้วย
เอาให้พี่ๆรปภเนี่ยฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เอาให้นะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาสมเด็จให้ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเดี๋ยวมันจะวันเกิดลูกชายผมไง
อ๋อ
ของขวัญของขวัญเดี๋ยวมีให้พบกับพี่นั้นด้วย
ปีหนึ่งมีสอง
เพราะว่าเห็นตั้งแต่เด็กไงเป็นพ่อท่านคล้าย สมเด็จข้างหน้าเป็น ข้างหลังเป็นสมเด็จเลยนะ
รุ่นรวยล้นฟ้าแจ๋วเลย
ใช่ หกห้า
ปลดหนี้หกห้า
ข้างหลังเป็นพ่อท่านคล้ายเลยฮะ
เรื่องยศปลดหนี้หกห้า
พ่อคล้ายวาจาสิทธิ์
อ่านครศรี
นครศรีใช่ใช่ใช่ อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอยากให้มีเหมือนกัน ขอบคุณครับบ๊ายบาย ก็จะมีน้องพบนะฮะ กับพี่รปภอีกครับ ประมาณสี่คนนี่แหละที่เออสนิทนะแล้วก็ เห็นลูกชายผมประจำเลยเวลาผม แล้วก็มีพี่แม่บ้านด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปหาพี่แม่บ้านแป๊บหนึ่ง
ตกลงค่ะ
เดี๋ยวยังไงติดตามสตอรี่ต่อไปนะครับ นี่เลยจ้า ยัง เหลือสมเด็จอีกสององค์นะฮะที่ เราจะเอาไปแบ่งให้พี่ๆรปภนะ อืม เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ นี่เลยครับที่ตอนกลางวันเป็นรปภชุดกะกลางวันนะ ส่วนนี้เป็นชุดกะกลางคืนครับ ก็เลย ให้เท่าๆกันนะ เออ ให้ก็ให้เหมือนกันนะฮะ เอาสมเด็จมาฝาก คือ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคสมเด็จพ่อคล้าย <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ทำ YouTube วันเกิดลูกชายด้วยแหละเลยเอามาแจก เดี๋ยวยังเหลือแม่บ้านอีกนะครับ เดี๋ยว ส่วนแม่บ้านเราจะเอาเต่าจิ๋วไปฝากนะฮะ เดี๋ยวรอสตอรี่พรุ่งนี้นะฮะ นี่เลยครับ เต่าจิ๋วรับทรัพย์นะฮะ อันนี้ก็ จะไปฝากแม่บ้านนะฮะ ก็เป็นของขวัญวันเกิดของลูกผมมาแหละ เออ ตึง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  ก็จะมีชุดแม่บ้านชุดรปภนะฮะ ที่จะ มีของขวัญให้
อืม อื
อืมเอาอีกแล้วขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่แล้วกัน อันนี้แล้วแต่จะเลือกผมไม่รู้สีนะ
พระอย่างนี้
เต่า
ยาเต่าเรือน
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ
มองไม่เห็น้เลย
ย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ร่ำขอให้รวย
เดี๋ยวฝากเลี้ยงป้าหน่อยนะ จะกลับบ้าน
อันนี้ติดสินบนป่ะเนี่ย
<laughs> อันนี้มัน
เขามองยังไง
เตาจิ้วอ่ะ
แกะ
รุ่นอ๋อ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแกะ
คอแกะเลย
อี อ๋ออยู่คุณหาร
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่าง
ศรีสะเกษ
อ๋อพี่อังก็นึกว่านี่
เนี่ยสวยอยู่
เออพี่อ่านกันเนี่ยหาแต่อ่านหางทาง
อ๋อมันอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ แกะได้ไหม
บอก
ทำไมเขาแกะได้พี่อังแกะไม่ได้ <laughs> งั้นออกมาเลยพี่อัง
พี่ก็ห้อยคอนี่เด้ในพญาเต่าเรือน
เดี๋ยวกันนะ ใช่ไหม
นี่ไง นี่ไงของพี่อัง
ถ้าพี่แนนมาบอกหน่อยนะ
ทำไมคะ
มีให้นางอยู่ เห็นนาง
วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนางจะเข้า
ไปพญาเต่าเรือน
ใช่ นี่เป็นแบบนี้ มันแช่มันแช่น้ำมนต์มา
ใช่ค่ะ
มันก็หลังมันจะเป็นแบบดำๆหน่อยหนึ่ง
ใช่เนี่ย
แค่นี้ล่ะ ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผม ก็มีพี่แม่บ้าน มีพี่รปภครับ ที่เห็นลูกผมตั้งแต่เกิดมาเลยนะ คือแบบ เขามีลูกเนาะ เขาก็จะสอนว่าต้องทำแบบนี้นะ ต้องทำแบบนี้นะ อย่างเงี้ย ผมก็ พ่อบ้านมือใหม่ ก็เลยประมาณนี้ ตอนนี้ลูกผมขวบหนึ่งแล้วนะ ก็เลยประมาณนี้แหละครับ เป็นสตอรี่เล็กๆนะฮะ เป็นของขวัญ ให้ พี่ๆเขาได้มีกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ ยังไงฝากกดติดตาม BOY ยอดศิลป์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตกลงค่ะ